สองรักไม่ค่อยชอบ แต่สองสไตล์แบบนี้ชอบไหมคะ มาซื้อกันเถอะ มาซื้อกันเถอะ เห็นไหมคะว่าวันนี้มีรถอะไร รถ Xpander แต่ความต่างทั้งสองแบบไม่เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าสองแบบนี้ต่างกันยังไงค่ะ สวัสดีค่ะ มาพบกับเซลเกตแล้วนะคะ วันนี้นะคะเซลเกตจะพามาดูรถ Xpander 2 รุ่น 2 สไตล์นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจ่ายจบที่ 19,900 บาทเนี่ย แต่ละรุ่นเนี้ยได้อะไรบ้าง เรามาดูคันที่ 1 ก่อนเลยนะคะ ค่ะมาเริ่มที่คันนี้เลยนะคะ คันนี้นะคะ คุณลูกค้าจะเห็นเลยนะคะ ถึงความสวยและดุของเขาคือตัวนี้กระจังหน้าที่กำลังนิยม หรือที่เราเรียกว่ากระจังหน้า X p a r นะคะ ต่อไปนะคะ ทางเราจัดให้โลโก้ฝากระโปรงหน้ารถตัดกับตัวรถคือเลือกเป็นสีโครเมียมนะคะ จะเห็นว่ามันค่อนข้างที่จะดูลงตัว แล้วถัดต่อลงมานะคะ คันนี้เราแต่งเป็นสเกิร์ตไรเดอร์รุ่น M1 นะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ ถัดจากตรงนี้เนี่ย ลืมบอกไปจุดสวยของเราก็คือตัวไฟหน้าที่เป็นตัวหลอด LED นะคะ ค่ะ มาต่อกันด้วยด้านหลังนะคะ ด้านหลังนะคุณลูกค้าจะเห็นถึงความเป็นเอกลักษณ์คือไฟท้ายนะคะ เป็นหลอด LED เพิ่มความสวยงามและที่สำคัญปลอดภัยในการขับขี่นะคะ ถัดต่อลงมาเลยค่ะ ตัวนี้ค่ะเป็นสเกิร์ตด้านท้ายนะคะ อย่างที่บอกไปเป็นรุ่น Rider M1 นะคะ เพิ่มความดุและสวยงามและที่สำคัญตัวนี้ทางเกตใส่เซ็นเซอร์ถอยหลังให้ลูกค้าไปด้วยค่ะ มาค่ะ มาต่อในแบบสไตล์ที่ 2 นะคะ รุ่นนี้นะคะ คุณลูกค้าเนี่ยชอบแบบกระจังหน้าเดิมๆนะคะ เซลเกตก็เปลี่ยนจากกระจังหน้าเดิม เป็นเครื่องเล่น DVD ให้นะคะ และต่อไปนะคะตัวนี้เราใส่โลโก้ฝากระโปรงหน้าให้คุณลูกค้า แต่คันนี้เลือกเป็นสีดำนะคะ อย่างที่บอกไปว่าเรามีหลายสีให้ลูกค้าเลือก และถัดต่อลงมานะคะ ตัวนี้เราใส่สเกิร์ตไรเดอร์รุ่น V2 ให้ลูกค้านะคะ อย่างที่บอกไปลูกค้าชอบแบบไหนรุ่นไหน สไตล์ไหนบอกได้เลยค่ะ พร้อมจัดให้ค่ะ ค่ะก็มาในส่วนของท้ายนะคะ ตัวนี้ก็เหมือนเดิมค่ะ ตัวไฟท้ายจะเป็นเอกลักษณ์ของตัว Xpander ก็คือหลอดไฟท้ายเนี่ยจะเป็น LED เพิ่มวิสัยทัศน์ในการขับขี่และความสวยงามนะคะ ถัดลงมานะคะ ตัวสเกิร์ตด้านหลังนะคะ สเกิร์ตด้านหลังตัวนี้อย่างที่บอกไปเป็นรุ่น Rider M2 นะคะ จะเห็นความแตกต่างก็คือว่าจะเป็นท่อคู่แต่เป็นท่อกลมนะคะ ก็จัดให้เหมือนกันค่ะแบบที่ลูกค้าชอบนะคะ อย่างที่บอกไปอย่างต้นคลิปแล้วว่าลูกค้าชอบแบบไหนอยากได้แบบไหนขอให้บอกมาค่ะ ทางลูกเกดพร้อมที่จะมีทุกอย่างที่ลูกค้าต้องการค่ะ